สวัสดีอีกด้วยนะสวัสดีสวัสดีนะ หลังจากที่เอาไประบายลวดลายอะไรบางอย่างเสร็จแล้วนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ คืออะไรดี คือ ไม่ค่อยที่สวยมากนะดูอย่างเช่น นารูโตะเวอร์ชันตอนนี้นะไม่ค่อยสวยเลยนะดูจากหน้าตาแล้วก็ไม่โอเคเลยนะ โอเคไม่เริ่มไม่โอเคนะอันนี้ก็เริ่มเล็กลงเริ่มใหญ่ใหญ่เล็กเล็กเล็กอะไรใหญ่ๆไม่ดีนะ โอ้ยไม่ค่อยสบายไอ้เหี้ย ก็ วาดแบบ ไม่ค่อยเต็มใจจะวาดหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยนะ ไม่ค่อยเต็มใจจะวาดระบายอะไรยังไงก็ไม่ค่อยแน่นอนนะ เฮ้ย เนี่ยเสร็จแล้วไอ้หนู อ่ะ ไปละชอบกดติดตาม